การทำประกันภัยรถบรรทุกแบ่งเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ ประกันรถบรรทุกชั้น 1. คุ้มครองชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกรวมถึงผู้โดยสารภายในรถ คุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถทั้งการชนแบบมีคู่กรณี และไม่มีคู่กรณีคุ้มครองกรณีรถยนต์สูญหายหรือเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ คุ้มครองอื่นๆ เช่นค่ารักษาพยาบาลค่าประกันตัวผู้ขับขี่ ประกันรถบรรทุกชั้น2บวก คุ้มครองรถของตนเองกรณีชนกับรถคู่กรณีที่จดทะเบียน คุ้มครองชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกรวมถึงผู้โดยสารภายในรถ คุ้มครองตัวรถในกรณีรถยนต์สูญหายหรือไฟไหม้เท่านั้น คุ้มครองอื่นๆ เช่นค่ารักษาพยาบาลค่าประกันตัวผู้ขับขี่ ประกันรถบรรทุกชั้น3บวก คุ้มครองรถของตนเองกรณีชนกับรถคู่กรณีที่จดทะเบียน คุ้มครองชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกรวมถึงผู้โดยสารภายในรถ คุ้มครองอื่นๆ เช่นค่ารักษาพยาบาลค่าประกันตัวผู้ขับขี่